ส่องปฏิกิริยา ทิม พิธาหลังเจอพระเอกดัง สิ่งที่ทำสายตา นนกุลบ่งชัดมาก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องปฏิกิริยาทิม พิธาหลังเจอพระเอกดัง สิ่งที่ทำสายตา นนกุลบ่งชัดมากว่าประทับใจ นับว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับพิธีฌาปนกิจ คุณพ่ออนุสรณ์ คุณพ่อนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งบรรยากาศวันที่ 7 ตุลาคมที่วัดธาตุทอง บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยพิธีฌาปนกิจวันสุดท้ายภายในงานนั้นได้มีญาติผู้ใหญ่และพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์อย่างมากมาย อาทิ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล คุณปู่ไพวงศ์ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล นิด อรพรรณ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ภูผาเตชะณรงค์ หมวดอ๋อ มดดำคชาภา หมอช้างทศพร เป็นต้น ที่ได้มาร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้าย และในช่วงหนึ่งหลังทิมพิธาได้มาร่วมงาน เราจะพาทุกท่านมาส่องปฏิกิริยาทิมพิธาหลังเจอพระเอกดัง โดยทิมพิธาหลังได้เจอนนกุลก็ได้แตะไหล่ทักทายก่อนเข้าไปภายในงาน ซึ่งสิ่งที่ทิมพิธาทำนั้นสายตาของนนกุลบ่งชัดมากว่าประทับใจ ก่อนจะอมยิ้มเบาๆมองทิมพิธาเดินเข้างาน นับว่าเป็นมิตรภาพที่ชาวเน็ตเห็นแล้วประทับใจมากเลยทีเดียว